จุตินันท์ ภิรมย์ภักดี ซี อี โอ บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ เสียชีวิตแล้วที่สหรัฐอเมริกา สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่าคุณนิดหน่อย จุตินันท์ ภิรมย์ภักดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด และประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย ได้เสียชีวิตลงแล้วที่สหรัฐอเมริกา เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย หลังจากเดินทางไปพักรักษาด้วยอาการป่วยที่บอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยระหว่างพักรักษาอาการป่วยมีครอบครัวเฝ้าดูแลและให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด มีการอัปเดตอาการให้เพื่อนและคนสนิทได้ส่งกำลังใจให้ทางอินสตาแกรมอยู่เป็นระยะระยะ ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นรอแถลงการอย่างเป็นทางการอีกครั้ง คุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีเกิดเมื่อวันที่ เก้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อย เป็นหนึ่งในทายาทเบียร์สิงห์รุ่นที่สาม โดยเป็นบุตรชายของนายจำนง ภิรมย์ภักดี และคุณหญิงสุพัชรี ภิรมย์ภักดี คุณจุตินันท์ดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป็นประธานกรรมการบริษัทสิงห์เอสเตทจำกัดมหาชน รวมถึงประธานกรรมการบริษัทมิวสิกมูฟจำกัด ประธานกรรมการบริษัท ซี บี Holding จำกัด โดยแนวคิดการบริหารองค์กรคือให้ความสำคัญกับการเติบโตแบบยั่งยืน และการตอบแทนสังคมนอกเหนือจากงานที่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด คุณจุตินันท์ยังดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการกีฬาพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยก่อนหน้านี้ได้เป็นผู้จัดการทีมคณะนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวงการกีฬาคนพิการของไทย ดูแลนักกีฬาคนพิการในการแข่งขันหลายรายการ ตั้งแต่ระดับอาเซียนจนถึงพาราลิมปิก